สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ตรงหน้าพระพิฆเนศนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ริมแม่น้ำน่านนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับ ประมาณ 5:30 น.นะครับ ของวันที่ 2 กันยายน 2568 เดี๋ยวแอดมินก็จะพาไปดูน้ำในแม่น้ำน่านนะครับ มันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาเยอะมากเลยนะ จะ6 โมงเลยนะ พระอาทิตย์เนี่ยครับ ยังไม่ตกเลยครับ ยามเย็นนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากครับ ก็เหลืออยู่จะเสมอกับตลิ่งนะครับ เหลืออีกไม่เยอะนะครับ น่าจะประมาณ1 เมตรประมาณนั้นครับ ถ่ายบรรยากาศล่าสุดครับ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2568 นะครับ พอดีผ่านมาก็เลยมาถ่ายบรรยากาศน้ำของแม่น้ำน่านนะครับ ที่ไหลผ่านเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปกันเป็นระยะระยะเลยนะครับแอดมินก็จอดรถไว้นู่นตรงหน้าวัดจันทร์นะครับ นี่ครับสะพานสุพรรณกัลยานะครับ เดี๋ยวแอดมินจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่มองเห็นในฝั่งทิศตะวันตกนะครับ น้ำไหลไปทางจังหวัดพิจิตรนะครับ ดูน้ำก็แรงอยู่นะเห็นไหม แรงอยู่นะมองดูนะ น้ำ สีโอนตินเลยนะ ไม่ใช่โอนตินเดียสี ชาไทยเลยนะ ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นแพร้านอาหารนะครับ และก็เป็นถัดไปก็เป็นชุมชนเรือนแพนะครับ ดูแม่น้ำน่านนะครับ มองอย่างนี้เหมือนน้ำไม่ไหลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแพร้านอาหารนะครับ ถ้ากลางคืนนี้ก็จะสวยงามนะ บรรยากาศยามเย็นครับของวันที่2 กันยายน มาดูน้ำของแม่น้ำน่านนี่ก็ มีโอกาสจะขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าทาง เหนือน้ำยังเยอะอยู่นะครับ ทาง อุตรดิตถ์เนี่ยน้ำก็จะท่วมอยู่นะครับ ทางอำเภอทองแสนขันอะไรน้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ1 กำแพงวัดจันทร์ครับ อลังการมาก สวยงามนะครับ วัดจันทร์ตะวันตกนะครับ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ มา เขาจะมาไหว้พระพิฆเนศกันครับมาขอพรกันครับ แล้วก็มา ที่วัดจันทร์ตะวันตกนี้ด้วยครับเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะ วัดจันทร์ตะวันตก มาถ่ายอีกจุดให้ดูนะครับ ตรงนี้จุดในเมืองนะครับ เทศบาลก็มา ตั้งเครื่องสูบน้ำ ออกจากท่อระบายนะครับ เนื่องจากแม่น้ำขึ้นสูงนะครับ น้ำเลยไม่ระบายลงแม่น้ำนะครับ ต้องใช้เครื่องสูบน้ำมาสูบ มาตั้งไว้เป็นจุดๆนะครับ เหมือนปี 2554 นะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น โรงพักนะครับ เป็นบาร์ เป็นร้านอาหารนะครับ เปิดเฉพาะตอนเย็นนะครับ ริมแม่น้ำน่านนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นวัดจันทร์ตะวันตกสะพานสุพรรณกัลยานะครับ โน้น ตรงต้นไม้โน้นนะครับ ที่ แอดมินถ่ายให้ถ่าย ก่อนที่จะมาถ่ายตรงนี้นะครับ บรรยากาศยาม ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะครับ ทุ่ม ก็มืดแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศภายใน เมืองพิษณุโลกนะครับ ริมแม่น้ำน่านนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นโครงการ อาคารพาณิชย์ของต้นเงินนะครับ ก็จะมี คลินิกต่างๆนะครับ มารวมอยู่จุดนี้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีร้านกาแฟเปิด 24 ชั่วโมงตัวนี้นะครับ ร้านกาแฟรูมานี่เปิดทั้งวันทั้งคืนนี่นะครับ ส่วนมากก็จะมีน้องๆนักศึกษาและนักเรียนนะครับ มา ทำงานมาอะไรกันอยู่ตรงร้านกาแฟเนี่ยครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ยังปรับปรุง ตลิ่งนะครับ กัน ทรุดนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับกำลังทำอยู่นะครับ พื้นถนนก็ยังไม่ได้ เท ยังไม่ได้ลาดยางเลยนะครับก็ตรงขอบทางเดินนี่ก็ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็เป็นจุด ที่มา เดินมาถ่ายรูปมาเช็คอินได้บริเวณนี้นะครับ กำลังปรับปรุงอยู่นะครับของกรมเจ้าท่านะครับตรงนี้ก็จะมีสะพานลง เดินลงไปที่แม่น้ำได้นะครับตรงนี้ มีอยู่ สองฝั่งนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel J1 Official ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ